ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแนทกำลังแต่งหน้าเพื่อที่จะไปถ่ายแบบค่ะ แต่สิ่งสำคัญนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าแนทก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแสงไฟไม่เพียงพอกับการแต่งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ detail ต่างๆ ที่ไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างเช่น การปัดมัสคาร่า การกรีดอายไลเนอร์ รวมถึงการเก็บรายละเอียดโครงคิ้วนั่นเองค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้ปัญหาของแนทก็หมดไปนะคะ เพราะแนทมีนี่เลยค่ะ Digilife ค่ะ LED Ring นะคะ เก็บรายละเอียด detail สำหรับแต่งหน้าค่ะ นี่นะคะก็จะมีขนาด 18 นิ้วถูกใจแนทเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะเราใช้ไฟสีขาวอยู่นะคะ หากว่าใครต้องการความแรงนะคะ ที่แรงกว่านี้นะคะ อันนี้ soft สุดๆแล้วค่ะ แล้วก็แค่ปรับจุดนี้เองค่ะ ก็จะเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นใครบอกว่าแสงสีขาวไม่อยากได้ อันนี้มันเหมาะสำหรับการแต่งหน้า แต่อยากจะถ่ายรูปเซลฟี่แบบสวยๆ เราก็ไปปรับแสงให้เป็นสีส้มกันเลยละค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเป็นสีส้มแล้วนะคะ แล้วเราก็ปรับความแรงตามใจชอบได้เลยละค่ะ อันนี้ไฟนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่ตัวเองนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่จะเซลฟี่นะคะ เราก็มีตัวล็อกมาให้อยู่แล้วค่ะ อยู่ในกล่องนะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็หมุนว่าล็อกเลยนะคะ พอล็อกเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เสียบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเซลฟี่ตัวเองได้เลยละค่ะ